เคยไหมครับที่คุณถูกเอารัดเอาเปรียบ ลักขโมย ถูกกระทำชำเรา จนถึงเกิดความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจ ฟังทางนี้สั้นๆ แล้วคุณจะอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้ได้ด้วยใจที่สงบสุขครับ ชีวิตมนุษย์เรากับการเจอเรื่องราวที่ไม่ประทับใจและไม่พึงใจนั้นมีอยู่ตลอดชีวิตครับ ซึ่งถือเป็นความทุกข์รูปแบบหนึ่งในพุทธปรัชญา มีชายคนหนึ่งมาปรึกษาผมว่าเขากลุ้มใจมากที่ถูกขโมยรถไป แล้วเมื่อถูกขโมยรถไปเนี่ยสองเดือนที่เฝ้าติดตามแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยเขารู้สึกวิตกกังวลมากแล้วก็เครียดมากครับ ไม่เคยรู้สึกในทางบวกเลย เมื่อได้เจอผม ผมก็ได้คุยในเรื่องของพุทธปรัชญาเรื่องของชีวิต เรื่องของชะตาชีวิตเรื่องของกรรมต่างๆให้เขาได้ฟังนะครับ เพื่อให้เขาเห็นเพื่อให้เขารู้ว่าชีวิตภพปัจจุบันนั้นเป็นผลไม่ใช่เหตุ และการที่เขาถูกขโมยรถนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอดีตชาติอาจจะเคยกระทำการอย่างนี้กับใครก็ไม่รู้ และถูกชะตากรรมกลับมาเอาคืน กรรมเป็นลักษณะที่ซ่อนเร้นและมองไม่เห็นนะครับ เมื่อเขาคิดได้เช่นนั้นว่าอ้อเราเคยทำกับใครไว้ในอดีตเช่นนั้นหรือเปล่า เขาถึงตามมาเอา จิตใจเขาก็สบายขึ้นนะครับ และผมก็ได้บอกเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายขึ้นเมื่อจิตคุณเมตตาให้อภัย แล้วก็จิตสบายๆครับ หลังจากที่เขาได้ปรงได้วางใจแล้วว่าอ้อคงเป็นการชดใช้ในสิ่งที่เคยกระทำไว้ในอดีตชาติ หลังจากนั้นมาอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์ ในช่วงที่เขาสบายใจแล้วไม่ยึดติดอะไรแล้วเนี่ยเขากลับได้รับการรับโทรศัพท์จากตำรวจว่าได้ค้นหารถที่หายไปพบแล้วครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องราวที่ดีงามทั้งหลายเนี่ยมันจะคืนมาในภาวะที่จิตใจสงบร่มเย็นและเป็นสุข คลื่นแห่งการจูนเข้าหากันเนี่ยเมื่อเรายังรู้สึกลบๆอยู่ ก็จะมีแต่เรื่องลบๆเข้าหา เมื่อไหร่ที่เราให้อภัยแล้วจิตใจเราสบาย เรื่องดีงามก็จะคืนมาหาเราเช่นกันครับ เช่นเช่นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ปรึกษาผมว่าเคยถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยกระทำชำเรามานับ ห้าหก ปีครับ แล้วเธอก็ยอมมาโดยตลอดด้วยเหตุผลในครอบครัวหลายประการ จนวันหนึ่งเธอก็ผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้แล้วก็ออกจากครอบครัวไม่ต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงคนนั้นอีกเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแผลในใจของเธอครับ เป็นแผลที่ลบไม่หายครับ ผมก็ได้บอกกับเธอว่ามันไม่จำเป็นต้องลบหายก็ได้ครับ เหมือนคนเรามีแผลเป็นที่ผิวกาย เมื่อแผลหายแล้วก็ยังมีแผลเป็น แต่แผลเป็นนั้นไม่กระทบต่อวิถีชีวิตของเรา ฉันใดก็ฉันนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยแผลในใจก็มีได้และไม่จำเป็นต้องลืมมัน แต่ไม่ให้มันมากระทบจิตใจเราครับ ผมก็ได้อธิบายเรื่องของชะตาชีวิตเวรกรรมนะครับว่าอะไรที่เราได้รับไม่เคยมีสิ่งใดที่เราไม่เคยกระทำเช่นนั้นครับ นี้เป็นวิธีคิดวิธีเชื่อตามแนวพุทธปรัชญานะครับ ดังนั้นในอดีตชาติเนี่ยคุณอาจจะเคยทำอะไรกับใครไว้ในทำนองเดียวกันก็ได้ และภพนี้เขาจึงตามมาเอาคืนครับ เมื่อ คิดได้เช่นนั้นไม่แจ้งความตามวิถีทางโลกก็ให้อภัยครับให้อภัยพ่อเลี้ยงและให้อภัยตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ได้เจอเหตุการณ์เช่นนี้ขอบคุณที่ได้ชดใช้สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วและได้ทำมาแล้วแล้วก็ให้อภัยพ่อเลี้ยงให้อภัยตัวเองขอบคุณที่มีชีวิตอยู่ขอบคุณที่มีชีวิตได้เกิดมาเพื่อได้ชดใช้และได้ให้อภัยกับสิ่งที่ได้ทำแล้วเธอได้ขอบคุณตัวเองขอบคุณเหตุการณ์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างและให้อภัยครับแล้วผมก็ได้สอนเธอในเรื่องของอภิธรรมให้เข้าใจเห็นเป็นเพียงธรรมะเป็นเพียงกายกับจิตเป็นเพียงรูปกับนามไม่มีตัวเขาไม่มีตัวเราไม่มีพ่อเลี้ยงไม่มีฉันที่ถูกกระทำเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เป็นการเข้าใจในระดับปรมัตถธรรมครับปรากฏว่าเธอสบายใจขึ้นมากทั้งๆที่เจอก็ยังจำได้ว่าพ่อเลี้ยงเคยกระทำชำเราเช่นนั้นกับเธอนะครับนั่นคือเธออยู่กับเหตุการณ์ที่ทุกข์ยากลำบากใจในชีวิตได้โดยที่ไม่ลืมแต่ว่าไม่นำมาเป็นความชอกช้ำระกำใจอีกต่อไปเพราะว่าอยู่ด้วยความขอบคุณและให้อภัยนะครับนั่นคือเปลี่ยนความทารุณทั้งหลายในชีวิตที่ได้รับมาเป็นความขอบคุณและให้อภัยแล้วจิตใจจะอิ่มเอิบเบิกบานและเรื่องดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาหาในชีวิตครับใช่แต่เพียงสองเรื่องเท่านั้นที่ผมยกตัวอย่างมาคือเรื่องของการถูกขโมยรถและการถูกพ่อเลี้ยงกระทำชำเราการที่หลายคนถูกต่อว่าด่าทอถูกคดโกงถูกกระทำอะไรที่ไม่พึงใจตัวเองเยอะแยะมากก็ขอให้รู้ว่าไม่มีผลที่เราได้รับเรื่องใดที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อหาทางป้องกันแก้ไขในทางโลกเรียบร้อยด้วยสติปัญญาอย่างดีแล้วในปัญญาทางธรรมนั้นขอให้ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นและขอให้ให้อภัยสิ่งที่ผ่านมาและให้อภัยตัวเองให้อภัยกับคนที่กระทำชำเราต่อเรานะครับเปลี่ยนการทารุณกรรมเป็นความขอบคุณเมื่อไหร่คุณทำได้จิตใจคุณจะสบายและสิ่งดีงามทั้งหลายจะหลั่งไหลเข้าหาชีวิตและนี้คือวิธีปรับมุมมองตามแนวพุทธปรัชญาเป็นการส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีเยี่ยมนั่นเองหากคุณชอบคลิปนี้กรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทานแก่กัลยาณมิตรทั่วไปด้วยนะครับด้วยความขอบพระคุณและสวัสดีครับ